แอนถ่ายรูป <laughs> ใส่บาตร วันนี้วันพระจ้า พระตื่นเช้าใส่บาตร
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พากันนั่งรถสองแถวเข้าไปในเมืองไปเที่ยวเซ็นทรัลอีกแล้วจ้า ก็ไปกินอาหารเที่ยงนะคะ อยู่ฟู้ดคอร์ทนะคะ แล้วก็ไปเดินเที่ยว เจอเขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมงานอีเวนต์ค่ะ มีสัตว์เลี้ยงให้ลูกค้าได้ชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปนำพร้อมนะคะเนาะ
What they have over there that they carry? What is it?
ก็มีกระต่าย จริงๆ กระต่ายเฮาก็เห็นหลายนะคะ อยู่แคนาดานะคะ ก็มีปลาพร้อมจ้ะ มีการให้นมปลาพร้อมนะคะ เทื่อละ 20 บาท
They friendly?
แล้วก็มีนก
This a real one? No.
เอิ้นว่านกหยัง
Photo with
Cannot take?
Yeah, you can take.
This a real one?
Real, real.
นกฮูก นกฮูก นกอ้าว อยู่เมืองนอกเขาเจ้าเอิ้นอ้าว
They friendly?
อยู่ใกล้ๆ บ้านมี้แอนนี่ก็มีโตใหญ่เลยนะ อันนี้เขาเจ้าให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปนำได้นะ ตอนนี้น้องโอเว่นเพิ่นอยากมาลองถ่ายรูปกับงูจ้ะ อันนี้เขาเจ้าว่าเอิ้นงูเผือกบ่ค่ะ นะ มี้แอนจำราคาบ่ได้ น่าสิประมาณ 50 บาท มี้แอนจำบ่ได้ว่าจักนาทีนะคะ จ้ะ มี้แอนก็บ่แน่ใจว่าน้องย้านบ่เนาะ บ่มั่นใจ <laughs> อาจสิย้านอยู่นั่นล่ะจ้ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็อยากถ่ายรูปนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าอันงูตัวนี้เป็นงูตัวผู้นะคะ งูตัวผู้ ก็เป็นตาเชื่องอยู่ดอกจ้า เบิ่งทรงเนาะ แล้วก็
อันนั้น baby
ที่เพิ่นถืออยู่นั่นน่ะเป็น
อันนั้นเป็นลูกใช่ไหมคะ
ลูกเป็นเบบีนะคะ แล้วก็มาเจอหมา หมาปั๊กค่ะ นะคะ เพิ่นมีแต่สี
หมาปักนี่มีสีเดียวเหรอคะ
สีเบจบ่จ้ะ
ไม่มีสีดำ
อันนี้โตราคาละ 8,500 นะคะ
เนี่ยที่บ้านมี
หลังจากนั้นก็ไปตลาดค่ะ ไปตลาดไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าว แล้วก็เห็นนั่นเขาเจ้าปั่นกะทินะคะ
อ๋อนั่นกากมันบ่ปะบ่จ้ะยาย
แบบนี้ซึ่ง MeAnn ก็บ่เคยเห็นเนาะ
อันใส่กาก
จากบ้านไปหลายปีกลับมาก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าปั่นให้แบบสำเร็จเลยบ่เคยเห็นก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายซึ่งคนที่ขายน้ำกะทิเนี่ยค่ะก็เป็นญาติกับครอบครัว MeAnn นะคะมีแอนเอิ้นเพิ่นว่ายายค่ะ
น้าไอ น้ำกะทิ ที่เห็นน้ำกะทิ ยายตาลทำให้
ก็ได้น้ำกะทิแล้วก็ได้หางมาพร้อมค่ะ
ไอ้ละเอาถุงมาใส่ไปใส่ละคน
มาเฮ็ด
เอาเสร็จแล้ว
มา
แกงเผ็ดไก่นะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่น้องโอเว่นกับพ่อบ้านเพิ่นอยากกิน คุณยายก็เลยเฮ็ดให้ แล้วก็มีผัดผักบุ้ง มีน้ำพริกกะปิค่ะ ง่ายๆ กินกันแบบง่ายๆค่ะ นะคะ อันนี้คุณยาย คุณยายเป็นคนที่มักทำอาหาร ให้ลูกให้หลานกินนะคะ แม้นเราบอกเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าค่ะ เพิ่นมักเฮ็ดนะคะ จ้า ก็สั้นๆให้เบิ่งขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีค่ะ